อนุวัตรจัดให้สรุปชัดเจนหลังแถลงเรื่องเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวันนี้ บัตรคนจนคนแก่คนพิการกลุ่มใช้บัตรประชาชนฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 และก็เช่นเคยวันนี้นะคะเกาะติดสำหรับการแถลงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ซึ่งล่าสุดหลังการแถลงก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางคุณอนุวัตรจัดให้นะคะ ก็ได้มีการสรุปนะคะสำหรับเรื่องการแถลงวันนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังคุณอนุวัตรจัดให้พร้อมๆกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะวันนี้การแถลงนะคะก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ บางท่านก็ไม่ได้ฟังหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณอนุวัตรพร้อมๆกันค่ะ
ขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
วันนี้จริงๆเราได้แค่ไทม์ไลน์เองนะไทม์ไลน์ว่ากลุ่มไหนลงวันไหนกลุ่มไหนลงวันไหน
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรา ให้ความสำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่า
อะไรยังไงแค่นั้นเอง
อาจจะมีก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับก็เราก็ระมัดระวังกันไปเพราะว่า
ที่เราฟังมาประมาณสัก 1 ชั่วโมงเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินรัฐนะครับ สองก็คือกลไกในการ carry over งบเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เมื่อวานก็เพิ่งมีการประชุมคณะ กรรมาธิการวิสามัญในเรื่องของครม.
ทุกคนต้องลงทะเบียนหมดครับไม่ว่าจะได้สิทธิ์บัตรคนจนไปแล้วเป็นกลุ่มไหนอะไรก็ต้องลงทะเบียนหมด
งบเพิ่มเติมนะครับก็มีสมาชิกได้สอบถามกันอย่างละเอียดนะครับหน่วยงานก็ได้ตอบชัดเจนแล้วคงจะได้มีการพูดเรื่องนี้อีกครั้งในสภาผู้แทนราษฎรก็โปรดติดตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็คือ
มันไม่ค่อย เอาชัดเจนบางเรื่องบางเรื่องก็ไม่สะเด็ดน้ำแต่ก็แถลงข่าวมาก่อน
กลไกทางงบประมาณเนี่ยสามารถดำเนินการได้และก็เป็นเรื่องปกติครับในเรื่องการใช้งบประมาณแล้วก็หาก
รู้ไทม์ไลน์ก็โอเค
ใช้ มีความจำเป็นต้อง
ไม่เกี่ยวกับบัตรคนจนไม่คนจนครับ
การข้ามปีงบประมาณเนี่ยก็สามารถทำได้โดยมีการผูกพันหมายความว่ามีการเสนอและสนองที่ครบถ้วน นะครับ เสนอคืออะไร
ได้เงินน่ะใช้ยากนะผมว่า
ก็คือ
face to face ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น
ประชาชน กดขอรับสิทธิ์ การสนองก็คือการที่รัฐยืนยันว่าท่านมีสิทธิ์ครบถ้วนนะครับนั่นคือการเสนอและสนองที่ครบถ้วนก็จะเป็นการ
ฟังมาชั่วโมงแล้วรู้สึกปวดหัวฟังแล้วไม่เข้าใจรอคุณอนุวัฒน์สรุปก่อน
ผูกพัน งบประมาณเพื่อที่จะเหมือนกับการออก PO นะครับคือการผูกพันงบประมาณที่
เงื่อนไขเยอะเนาะ ผมมีความรู้สึกเงื่อนไขมันเยอะ
ต้องล็อกไว้ให้กับประชาชนเพราะว่าถือว่ามีการ
มากๆโดยเฉพาะ คนไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ผูกพันสัญญากันแล้ว นะครับ
น่าจะ
ในส่วนสุดท้ายครับในเรื่องของภาษี
สงสารหน่อยอ่ะ
นะครับต้องกราบเรียนว่า
เพราะมันใช้บัตรประชาชนไง
โครงการนี้ไม่มีการส่งข้อมูลครับเหมือนกับโครงการรัฐในอดีตนะครับไม่มีการส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรไม่ได้มีการเชื่อมถังในส่วนนี้กัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นแรกก็คือตอบว่าไม่นะครับไม่มีผลกระทบแต่อย่างไรก็ตามครับ
อ๋อถ้าเป็นนาม้าเขาไม่ต้องมานั่งด่าผมจะไม่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้หรอก
การที่พี่น้องประชาชนจะเข้าสู่ระบบภาษีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเสียภาษีนะครับ อย่างที่ได้เรียนเนี่ยร้านค้า
หน้าม้าเขาคงไม่พูดตรงๆอ่ะเนาะ
ถ้าจะเป็นร้านค้าที่สามารถขึ้ เงินได้ท่านก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นระบบภาษี VAT PAT หรือ PIT หรือ CIT ก็ตามนะครับ
ไม่บางอย่างมันไม่สะเด็ดน้ำจริงๆอาจจะยังคุยกันไม่จบอะ
ระบบภาษีทั้ง 3นี้ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเสียนะครับท่านเข้ามาหากท่านเป็นร้านค้าที่ไม่ได้อ
แต่ว่าแถลงให้มันรู้ว่ามันมีความคืบหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยู่ในภาษี บริษัทแต่ว่าไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยท่าน ก็ยื่นแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนให้กับภาคเอกชน
เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเอาจริงๆอ่ะสินค้าเนี่ยผมก็ไม่กล้าลงรายละเอียดชัดเจนนะ
เข้ามาอยู่ใน ระบบครับมันจะได้ทำให้ท่านสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อีกเนื่องจากว่ามันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเรื่องของสินค้าเหมือนกันเดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องไปแถลงต่อ
ในส่วนของคนตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน สามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านช่องทางไหนหรือไปติดต่อ
เมื่อสักครู่ท่านเผ่าภูมิได้ชี้แจงมาแล้วนะครับในประเด็นนี้นะครับ
โอ้ยท่านเผ่าภูมิก็ชี้แจงไปแล้วไง
อย่างแรกเลยในกรณีของการที่ท่านตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ นะครับเมื่อสิทธิ์ยืนยันกลับมาวันที่22เดือนกันยายนนะครับหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ระบบจะบอกท่านว่าท่านไม่ผ่านในกรณีใด
ทำไมไม่ให้เงินสดเอาเงินสดจากไหน
นะครับจะเป็นเรื่องของบัญชีเงินฝากมีเงินเกินจะเป็นเรื่องของมีรายได้เกิน หรือว่าอายุไม่เข้ากรอบอะไรก็ตามเนี่ยนะครับระบบจะบอกท่าน นะครับ และก็จะให้คำแนะนำด้วยว่าท่านต้องแก้ไขอย่างไรนะครับในการอุทธรณ์นะครับเช่น ระบบบอกว่าท่านอายุไม่ถึง16ท่านก็ต้องไปคุยกับกรมการปกครองครับว่ามีการบันทึก รายละเอียดนี้ถูกต้องหรือไม่ นะครับหากเป็นเรื่องของรายได้เกินกว่า 840,000 บาทต่อปี
ใช่ได้รู้อย่างเดียวคือ
นะครับ
ลงทะเบียนวันไหน
ระบบก็จะขึ้นมาท่านก็ต้องไปประสานกับกรมสรรพากรและยืนยันว่าท่านไม่ได้มีรายได้ที่แสดงแบบ
รู้ผลวันไหน ประมาณนี้ ไม่ต้องงงเดี๋ยวสรุปให้
มากเท่านั้นนะครับหากท่านแก้ไขต้นทางได้ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งท่านก็จะผ่าน
นะครับ
หากท่านแก้ไขต้นทางไม่ได้แก้ไขตรวจสอบสิทธิ์ในการอุทธรณ์ ก็จะยืนยันว่าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็เป็นกลไกปกติครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ทาง ระบบจะชี้ให้ท่านและท่านก็ดำเนินการตามขั้นตอนนั้น
ขอถามค่ะดวงพรดวงทิพย์ค่ะจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ ขอถาม3ประเด็นนะคะ ความพร้อมของแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ รองรับในการ ลงทะเบียนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ประเด็นที่2คือวันเวลาของการเปิดลงทะเบียนนะคะ มีสิ้นสุดหรือเริ่มต้นยังไงนะคะ
ฮะ
อันที่3คือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วใช้บัตรประชาชนไปลงทะเบียน
เดี๋ยว
ที่ไหนเวลาไหน
เขาแถลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขาแถลงไปหมดแล้วนี่
ความพร้อมทางรัฐ นะครับ เรายังไม่เปิดปุ่มให้ ยืนยันสิทธิ์สำหรับ Digital Wallet นะครับแต่ทางรัฐสามารถ ให้บริการได้มาโดยตลอด สามารถที่จะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันเพื่อทำการยืนยันตัวตนไว้ก่อนได้ นะครับแม้แต่วันนี้ณขณะนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะครับในส่วนของวันที่1นะครับเราก็จะขึ้นปุ่มสำหรับการ ตรวจสอบลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนกดว่าท่านมีสิทธิ์สำหรับโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นะครับ อย่างที่ท่านเผ่าภูมิได้เรียนนะครับ กระบวนการในการ KYC นะครับ ถ้าประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์มากนะครับ อาจจะมี delay ในการที่จะตรวจสอบการสแกนใบหน้าบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ
ชัดเจนก็คือ 1 สิงหาถึง15 กันยา 67คนที่มีสมาร์ทโฟนใช้แอปทางรัฐ
เพราะว่าแอปพลิเคชัน ใดก็ตามมีข้อจำกัด
กดไป
สำหรับคน 50 ล้านคนถ้าเข้ามาพร้อมกันก็
ลงทะเบียน แล้วมันก็จะให้คุณ
น่าจะช้าอยู่นะครับ แต่ว่า
ทำตามขั้นตอน1 2 3 4 5แล้วรอผลก็คือ22 กันยามันจะบอกว่าคุณได้หรือไม่ได้ไปตรวจสอบ 13 อย่างถ้าไม่ได้คุณก็อุทธรณ์มันจะมีปุ่มให้อุทธรณ์
สามารถรองรับได้นะครับ อาจจะใช้เวลามากกว่า นะครับ อันนี้คือเรื่องของทางรัฐ นะครับ ในเรื่องของวันเวลาเปิดปิดก็การลงทะเบียนนี้ได้เรียนไปแล้วนะครับ
จบเลยแค่นี้ วันนี้
ในส่วนของ
หลับไปตื่นหนึ่งแล้วคุณอนุวัฒน์
กลุ่มที่เป็นใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะครับ ในกลุ่มที่เป็น non smartphone user จะเป็นวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม นะครับ แล้วก็เปิดลงทะเบียนร้านค้าวันที่ 1
ตุลา
ครับ
วันเวลาค่ะ เวลากี่โมงคะที่จะให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1
เที่ยงคืน1 นาทีครับ ไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้แต่น่าจะประมาณเที่ยงคืน1 นาที
ให้ลงทะเบียน 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นระบบอัตโนมัติครับ ไม่เป็นระบบอัตโนมัติที่เช็คกับทะเบียนราษฎร์เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี เจ้าหน้าที่ standby ใดๆครับ เป็นกลไกที่สามารถทำได้
แล้วกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน
กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ถามว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร วันนี้เลยนะครับ intention เลยนะครับที่ไม่นำเสนอ นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดความสับสน นะครับ เราจะมีอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เรียนเนี่ยเราจะมีการแถลงอีกไม่ต่ำกว่า2 ครั้ง ในเรื่องของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกับในเรื่องของร้านค้า เราจะมาชี้แจงในเรื่องของ step by step ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับสองก็คืออีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้แล้วนะครับ ซึ่งเราวางแผนไว้ในกรอบกำหนดการ วันนี้เนี่ยเราขออนุญาตพูดคุยกันเฉพาะกลุ่มใหญ่ ๆ คือประชาชนราว 50-40 กว่าล้านคนเนี่ยที่จะมาลงทะเบียนผ่านระบบสมาร์ทโฟนก่อนเท่านั้นเองครับ
คุณเอมออนเขาไม่เรียกว่าการลงทะเบียนครับคุณเอมออนเรียกว่าการสมัคร
ขอถามแทนประชาชนนะคะ
และ KYC คือการยืนยันตัวตนครับที่คุณเอมออนทำไป
ร้านค้าที่ลงทะเบียน1 ตุลาคมนะคะประชาชนที่เขารอคอยเนี่ยกว่าจะได้ใช้เงินจริงๆเดือนไหนอะคะธันวาไหมคะก็ยังอยู่ในไตรมาส 4
อยู่ในไตรมาส 4ครับ
มันจะเป็นเดือนธันวาได้ไหมคะ
คือเราก็เร่งรัดครับเราก็เร่งรัดแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของระบบนะครับ ไม่เกินไตรมาส 4แน่นอน แต่ถ้าเร็วกว่านั้น มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเร็วกว่าช่วงเดือนที่ท่านกล่าวครับ
เสริมประเด็นที่เมื่อกี้พี่ตู่ถามนิดนึงเรื่อง
ขอน้ำเปล่าหน่อยได้ปะ
กลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเหตุผลที่วันนี้นำเสนอกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนก่อนเนี่ยเพราะโจทย์หลักเนี่ยรัฐบาลต้องการให้คนเข้าไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับเพราะว่า1คือง่ายง่ายกว่า2สะดวกกว่า3คือ efficient กว่าหรือมีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นอยาก เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเข้าไปลงทะเบียนโดยใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลักนะครับยกเว้นท่านไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับแต่ก็เรียนชี้แจงครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์ได้ชี้แจงไปแล้วว่าทั้งกระบวนการลงทะเบียนยืนยันตัวตนโดยไม่มีสมาร์ทโฟนยากกว่าระบบ การใช้สมาร์ทโฟนและการใช้จ่ายก็มีข้อจำกัดมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับในเรื่องของมีสมาร์ทโฟนและไม่มีสมาร์ทโฟนแต่ถ้าท่านมีสมาร์ทโฟนก็ขอเชิญชวนให้ท่าน ลงในกลุ่มของคนที่มีสมาร์ทโฟนครับ
ครับ
ใช่จะประกาศให้ทราบคือมันจะไม่ต้องมันมีความจำเป็นจะต้องมาลงทะเบียนผ่าน บุคคล
อืม
นะครับผ่านบุคคลของรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เตรียมไว้แล้วแต่เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนึงครับ จะเปิดพยายามเปิดให้กว้างที่สุดเลยเพื่อให้เกิดความสะดวกที่สุด ครับ
นักบินจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ จะเรียนถาม
ถ้าลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย ถ้าพูดสรุปง่ายๆคือจะเปิดให้ลงหลายที่นะแต่ยังไม่บอก
Transfer Payment นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่แบงก์ชาติค่อนข้างที่จะเป็นห่วง แล้วก็มีจดหมายถึงรัฐบาลด้วยครับว่าถ้าจะใช้เนี่ยขอให้แจ้งแบงก์ชาติใน 15 วันนะครับ ตรงนี้มีความคืบหน้าไปถึงยังไงบ้างครับ
ก็ถึงเวลาก็แจ้งครับได้คุยกันแล้วครับรับทราบที่เขาที่ ทาง ธนาคารประเทศไทยได้แจ้งต่อที่ประชุมนะครับเราก็
ฟังวนไปวนมาหนูเริ่มเข้าใจแล้วค่ะโอเค
รับทราบตั้งแต่วันนั้นก็เตรียมพร้อมถึงเวลาก็ส่งไปครับ
ตอนนี้มีการเปิดประมูลเรื่องของการทำระบบหรือยังครับ
หนึ่งคนหนึ่งท่านจ้ะ
เป็นขั้นตอนที่หน่วยงานที่ดำเนินการอยู่ครับ
คุณสุดเขต
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ตอบคำถามครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบพระคุณนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ การแถลงข่าว
โอเควันนี้ขอบคุณ แป๊บนะครับ โอเคมาสรุปให้ฟังเลยจริงๆวันนี้การแถลงข่าวเนี่ยถ้าเราในฐานะคนฟังแล้วก็คนดูเนาะไม่ค่อยสะเด็ดน้ำเท่าไหร่แต่สาเหตุที่ยังไม่ค่อยสะเด็ดน้ำรัฐบาลเขาก็บอกว่าเพื่อต้องการความสับสนอะไรต่างๆนานาวันนี้เนี่ยสรุปให้ฟังก็คือว่าถ้าสะเด็ดน้ำจริงๆเนี่ยเราจะรู้ไทม์ไลน์ของกลุ่มแต่ละกลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวอีก 2-3 รอบเอากลุ่มแรกก่อน เดี๋ยวก็คือเรากลับมาพบกันอีกรอบนึงนะเผื่อกลางวันคนทำงานนะไทม์ไลน์แรกก็คือคนที่ใช้สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอาใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็มีแอปพลิเคชันทางรัฐ แอปเดียวเท่านั้นนะ มีแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยท่านสามารถลงทะเบียน ตั้งแต่1สิงหาถึง15กันยา67ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐซึ่งหลายคนบอกฉันลงทะเบียนไปแล้วไอ้สิ่งที่คุณทำมันไม่เรียกว่าการลงทะเบียนนะครับสิ่งที่คุณทำคือคุณดาวน์โหลดแอปและ KYC คือการยืนยันตัวตน สิ่งที่คุณทำคือตอนนี้คุณทำแค่ยืนยันตัวตนว่ามีตัวตนจริงและลงทะเบียนแอปทางรัฐยังไม่ได้ลงนะลงจริงๆมันจะมีปุ่มขึ้นมาอย่างที่ท่านเผ่าภูมิกับท่านจุลพันธ์บอกไปวันที่1สิงหามันจะมีปุ่มขึ้นมาเลยแล้วให้คุณกดลงทะเบียนคุณก็ทำตามขั้นตอนเลย1 2 3 4 5ทำตามขั้นตอนเพื่อให้ไปตรวจสอบว่าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนไหมเช่นอายุ16ปีไหมอายุ16เนี่ยนับไปจนถึงวันที่15กันยา67นะ ถ้าหลังจากถ้าคุณเกิด16กันยา67ไปแล้วคุณไม่ ถูกไหม ก็ไม่ถึง16ปีนะ คนที่เกิดก่อน15กันยา67คุณอายุ16ปีคุณก็ได้ มีเงินฝาก ไม่เกิน 500,000 แล้วก็มีรายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 เขาจะไปตรวจสอบกันและจะรู้ผลในวันที่20หลัง22กันยายนว่าคุณมีสิทธิ์ได้หรือไม่ได้ซึ่งถ้าไม่ได้มันจะมีเหตุผลแล้วมันจะมีปุ่มให้คุณยื่นอุทธรณ์คุณก็กดยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็คุณก็จะได้ไปใช้เงินเนี่ยไตรมาสที่4ซึ่งถ้าเป็นไตรมาสที่4คงจะไม่ใช่1ตุลาแน่นอนแล้วล่ะเพราะร้านค้าเพิ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนตุลาเองมิฉะนั้นแล้วน่าจะเป็นไตรมาสที่4ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนในการใช้เงินนะ อาจจะเร็วก็คือตุลาก็ได้แต่ร้านค้าเพิ่งลงทะเบียนเองถูกไหมอันนี้คือคนที่ ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาบัตรคนจนประกันสังคมทหารตำรวจนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องลงเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าบัตรคนจนจะได้สิทธิ์ก่อนไม่ใช่ไม่จริง ไม่ใช่ไม่จริงนะทุกคนถ้าคุณสมบัติครบ3ข้อ มีสิทธิ์และต้องลงทะเบียนด้วยโอเคไหมโอเคนะแต่กลุ่มที่ถือว่ายังไม่สะเด็ดน้ำ กลุ่มก็คือกลุ่มตัวนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือเป็นมือถืออนาล็อกเนี่ย ก็รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน16กันยาถึง15ตุลา สถานที่ เอาจริงๆก็คือตอนแรกเนี่ยจะเป็นเขตอำเภอถูกไหมแต่ถ้าฟังแล้วเนี่ยน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนมากกว่านั้นสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงคนชราไปไม่ได้มันจะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งรอฟังนะอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยทำไมฉัน ทำยังไงยุ่งยากใจเย็นๆเพราะเขาบอกว่าป้องกันความสับสนก็เอาคนที่มีสมาร์ทโฟนไปก่อนส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนคือ16กันยาถึง15ตุลาก่อน16กันยาเขาจะมีการแถลงนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยการใช้คุณต้องใช้บัตรประชาชนมันก็จะยุ่งยากหน่อยเพราะต้องเอาบัตรประชาชนไป ร้านค้าต้องถ่ายรูปยืนยันตัวตนแบบ face to face ว่าไม่ใช่แบบหลอกลวงไม่ใช่นู่นนี่นั่นกันไปเพื่อเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะมีความยุ่งยากหน่อยส่วนร้านค้าก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเหมือนกันนะ ร้านค้าเนี่ยให้ลงทะเบียน1ตุลาเป็นต้นไป โอ้โห1ตุลาเป็นต้นไปซึ่งเดี๋ยวรอรายละเอียดของร้านค้าละกัน วันนี้ที่ฟังมารายละเอียดมีแค่นี้เอง1ชั่วโมงประมาณนี้ นะส่วนสินค้าเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเหมือนกันนะสินค้ามีอะไรอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะที่เพิ่มเข้ามาก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไม่ได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ได้ โทรศัพท์มือถืออะไรก็ยังไม่ได้ คือมันจะเป็นกลุ่มเดิมๆนะแต่มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกตามความเหมาะสม มีเท่านี้วันนี้ที่แถลง เขาใช้ทางรัฐจ้ะเขาใช้ทางรัฐจ้ะไทยดีแค่เป็นของกรมการปกครองเพื่อสะดวกในการยืนยันตัวตนจ้ะ นะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมไปทำคลิปสรุปให้เนาะ ปุ๋ยคนละครึ่งถอยก่อนจ้าชะลอไปก่อนนะ โอเคเนาะประมาณนี้ฟังมา1ชั่วโมงเดี๋ยวผมทำคลิปสรุปให้ละกันแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันใหม่นะ
ขอขอบคุณนะคะแหล่งข้อมูลจากอนุวัตจัดให้นะคะซึ่งแน่นอนนะคะก็ต้องคอยติดตามนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งวันนี้นะคะก็ตามที่คุณอนุวัตจัดให้บอกนะคะวันนี้ชัดเจนแค่วันลงทะเบียนนะคะในส่วนของรายละเอียดต่างๆก็ต้องติดตามเพิ่มเติมค่ะ วันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะคอยติดตามข่าวสารในลำดับต่อไปขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ